ทูเอชอาร์ออโต้รีวิวยูเออร์อัลติเมทเดสติเนชันสำหรับทุกอย่างออนโฟลวิวเวทเตอร์อิสคัตติ้งเอ็ดอินโนเวชันบริวค์เพอร์ฟอร์แมนส์ออเชียร์ออโตโมทีฟเอเล็กแอนด์วีบริงเดอะเบสออฟเดอะออโตโมทีฟเวิลด์สแตรททูยูอสตรีนแอนด์ทูเดย์เพื่อได้วิ่งอินทูสั่มปิงแดร์เบลนพลาวเวอร์วิธลักชัวรี่ในเอเวอร์แดร์โอลลี่เมอร์เซเดสเอ็มจีแคนบาร์เกอร์อัพเอสวีเท็กแอนด์เอกซ์คลูซีฟลุคแอดเดอะสองพันยี่สิบห้าเมอร์เซเดสเบ อีกเอสเตเต็มเม้นท์เมื่อเมอร์เซเดส-ฟอร์ดอินโทรดิ้งเอคลาสแบ็คอิน2017อีกสเตเดอร์กรีปเอรีแอคชั่นอีกชาร์เลนท์เพอร์เซชั่นออฟวอตเอลักชูรี่แบรนด์พูดดูวิดเอยูทิลิตี้เวริเคิลฟาดเฟอร์เวิร์ดทู2025และ now we have something completely reimagined เอคอนเซ็ปต์บอดอินเดอร์เอเอ็มจีเพอร์ฟอร์แมนต์ดิวิชันแดร์พัชเชสเดอร์เอคลาสอินทูอันชาติเดสทอรี่เดอร์เอคลาสเอเอ็มจีคอนเซ็ปต์อิสโวเอ็กซ์เกรสซี แอนด์ยูนิคอร์ลเกติคอลนี่พาวเวอร์ฟูลเลตสตาร์ทวิดวอตแคชเชสยูอีเฟิร์สเดอะดีไซน์ฟรอมเดอะเอาท์ไซด์เดอะเอคลาสเอ็มจีคอนเซปต์เมทอิดอินเทนชันเคลียร์เดอะบอดดี้อีสต์มัสกูล่าแอนด์ไวท์วิดแฟลร์วิวอาร์เชสแดกดิมันอัตเทนชันอัพฟรอนด์เดอะซิปเนเจอร์เอ็มจีพานาเมริกาแนกริลกิฟอิดเอฟไพร์เออร์สลุคแฟลงไบรัสซอชาร์ปดิจิตอลไลท์เล็ดเฮดแยมแดกคัตทรูเดอะดักเนสไลท์เบลดเดอะฟรอนต์บัมเปอร์อีส์เคาน์เท วิดมัสสีแอร์อินเท็กฟิทดิงเดอะทวินเทอร์โบชาร์บีสันเดอร์นีธเดอะฮูดอีสเวนติเลเต็ดแอนด์คอนโทรย์ฟอร์บอทแอโรดินา믹แอนด์ดราม่าเอฟเวอรี่อินออฟเดอะเอคลาสเอ็มจีคอนเซ็ปต์สคริมเพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์เพอร์โพสเย็ดเทสแอนด์อีเลกันทูอิดบรูตลิตี้เอวิชวลไฟนิสเด็ดออนไลมิเซดเอ็มจีแคนพูออฟอาราวแบ็กเดอะเลดเทลแอลมอสเล็กแอนด์ฟุตูริสติกไวด์เดอะเรียบัมเปอร์เฮาส์คอร์สเอ็กซ์เฮาส์เอเอเอทเด็ดเลดทุกคนบีไฮยูโนดีสอี มันเป็นแมชชีนดีไซน์ที่จะยึดเหนี่ยงถนนบูนและทุกอย่างในดีทอลีนนาวสเต็ปอินไซต์และยูฟริดด์กับรถที่อาจเป็นรถหรูที่สุดและมุ่งเน้นประสิทธิภาพที่เคยเห็นในเอทราค์รถคอกพิคเป็นฟิวชั่นของแรงบิดดีเอ็นเอและเมอร์เซเดสออฟเซชันกับการปรับแต่งยูสเซอร์รอลเด็ดด้วยคาร์บอนไฟเบอร์บรัสเชตอลูมิเนียมและหน้าป้ายเลเทอร์กับเรสคอนพรัสเตชิงรถซีดะเฮเบอร์รี่โบสเตอร์ เพอร์ฟอร์แมนซ์บักเก็ตวิดอินทิเกรเตอร์เทเบิลส์แอนด์เวนติเลชันกิฟฟิ้งยูเดอะเพอร์เฟกต์บาลานซ์ออฟคอม포ตแอนด์คอนโทรลยิ่งเดอะเซนเตอร์เดอะมัสซีสิบสี่จุดสี่อินเคิฟเอ็มดียูเอ็กซ์ดิสเพลย์ออฟเฟอร์เอเวอร์รี่ทิ่งฟรอมนีเวกชันแอนด์มีเดียทูเพอร์ฟอร์แมนซ์เทเลเมทรีแอนด์ออฟโรดเซตติ่งแอนด์เยสอิสฟูลลีทัสสกรีนวิดฮับบิกฟี edback แอนด์รีสปอนส์ทูเฮมเมอร์ซิดีสบอยซ์คอมแมนด์เบื้องหลังเดอะสเตเรนจ์วีย c u s t o m i z a b l e t ชว์แลบไทม์ท็อกดิสติบิวชัน o ีฟอร์ t เ a n ตอ o r แ e and มอร์ not forget the AMG Performance Steering Wheel Flat Bottomed ป Rapid อินเอ a กันตาร with d r i v e m o d e Selector and p a d d l e Shifter Right at Your Fingertip Now let's talk Powertrain Because what's AMG without Performance The A c l a s s AMG Concept is rumored to be powered by legendary 4.0 Liter Twin Turbocharged V8 Engine ดิลิพเพอร์และอิสติม่าเจ็ดหกร้อยสามฮัตส์ทาวเวอร์แอนด์ออฟทอร์กแมตต์เท็กซ์ทูเอเก้าสปีดเอ็มจีเอสพีอีดีเอสชิฟท์ทรานส์มิชันทัชเดอะเซนด์บรูเทลพาวเวอร์แพลนแดร์ไรเดอร์เอ็มจีจีทีหกสิบสามเอสนั่วอินเอฟิกับดิสทาวเวอร์อิสเซนต์ทูออฟโฟล์วทรูเดอะซีเอ็มเอทีไอซีบวกกับวีไรส์สแตมม์วิดแอคทีฟทอร์กเวกเตอร์ริงแอนด์เอ็มจีไรด์คอนโทรลบวกอัดพีดสูสต์เซชันเวอร์ตัวยูแทคกลิงเดอะนูเบลกริง The A-Class AMG Concept Adapto t d o m i n a t e 0-60ไมลต่อชั่วโมง under 4.5 seconds in a pick-up top speed electronically limited of course but with enough grunt to take it well beyond 150ไมต่อชั่วโมง if alone but it's not just about raw power AMG has fine t u n e every aspect of this truck's handling with active roll stabilization rear AXL steering แอนด์ไฮเปอร์ฟอร์แมนซ์เซรามิกเบรกเดอะเอคลาสเอ็มจีคอนเซปต์ฟิลแคลนเท็ดแอคทีเวชแอนด์รีส ponsive อีเว้นเว้นไรเว้นหาร์ดโซเวเตอร์ยูกรับวิ่งคอเนอร์ออร์คลาวนิ่งโอเวอร์ร็อกยูอัลเวย์อินคอนโทรน now on-to เทคโนโลยีแอนด์ฟ like ีเจอร์เดอะเอคลาสเอ็มจีคอนเซปต์อีสโหลดด้วยวิดเน็กเจนอินโนเวชันยูก็อดวานด์ไดรเวอร์แอสซิสตันซิสเต็มไลน์แอคทีฟเลนช์เอนแอซิสอะดัพตีฟคลูซคอนโทรนวิดสต็อปแอนด์กอ 360 d e g r e e Surround View, and night Vision Assist, t e s t a s o s o and Offroad Assistant with Real-Time Terrain Analysis and s l o p Indicator, Wireless Apple CarPlay and Android Auto, Check 5G Connectivity, Check Biometric Vehicle Start, Yes, Just place your finger on the integrated sensor and w i t h o v e r the air update, the truck only gets smarter with time. เมอร์เซเดสแท็กซ์อีเวนต์อินคอร์ปอเรตและ AI พาวเวอร์ไดรฟ์วิ่งแอสซิสแตนต์ที่เรียนรู้วิธีการขับวิ่งฮาร์บิทและพิเศษอ็อฟเฟอริงโรลสักเกชั่น,อารมณ์ไลท์ติ้งแอจัสม์เมนต์,และอีเวนต์รีคอมเมนดิ่งเบรคไทม์ถ้าเห็นไกด์เวอร์ฟาทิคูลอิทสมาร์ทและสมาร์ทอิทอินตูอิทีทีนั่วล็อกทอลพลักติคอลิตี้และมัลติฟิลิตี้,เพราะที่จุดสิ้นสุดของวันอิทยังคงเป็นสิ่งที่ใหญ่โต,เบดเบดเป็นโครงสร้างจากวัสดุคอมโพสิตอ d e s i g n to carry heavy load without sacrificing durability. There are integrated tie downs, hidden compartments, and even a modular rack system for bikes, boards, or t o o The tailgate is power operated with gesture control. Just wave your hand and it opens. Towing capacity estimated to be over 7,500 pounds. m n i n g you can tow a race car, a boat, or even a trailer full of m o t o r c y c l e with ease. It's the perfect b l e n e r r of r r a w n n n d r r a i ์แอ p ด์ in ร n e s t u n n i n n a m g s i l ปันนิง And now the question everyone's asking will it go into production? Mercedes has not officially confirmed it yet but sources close to the company say a limited production version may be u n v e i l e t e 2 0 2 6 depending on market demand and r e g i o n a l regulation if it does reach showroom expect a price not of $125,000 And yes That would make อี one of the most expensive pickup ever made. but considering what you get, supercar level performance, SUV comfort, truck utility, and AMG exclusivity, i t m i g h t just b e w h a t h every dollar. i n c l o d i n g the A c l a s s AMG concept i s n just a truck. it's a vision, able, powerful. ลักชัวรี่อินฟิวส์มูชชั่นออฟว่าจะเกิดขึ้นเมื่อ utiliti มีเพอร์ฟอร์แมนต์และอีสต์รับเพดในตัวของ AMG อีกต่อไปของยานพาหนะที่หันหน้าไปที่กระเป๋าและยึดเหนี่ยวแซนด์ลูนในเดียร์เซมบริดด์อีกท้าทายคอนเวนชั่นดีไฟล์คาตเกอรี่และร edefine ว่าจะเปอร์ฟอร์แมนต์ปิกอัพแคนดี้ถ้า this is the future of truck then the future look exhilarating if you enjoy this deep dive into the S-Class AMG concept don't forget to like share แอนด์ซับสไครบ์ทูเอชอาร์ออโต้รีวิวฟอร์มอัลซินิมาร์ติกอินเดปัตอัลโตโมเทียฟคอนเทนต์ฟอร์มไฮเปอร์คาร์ทูอิเล็กทริกเรวอลูชันวีบูนด์เดอะโรดทูยูร์สปริงวิดพาเช่นพรีซิชันแอนด์เพอร์ฟอร์แมนอันที่นักทางที่ไบรฟิงโบว์ดิสอีเอสอาร์ออโต้รีวิวสิกนิ่งออฟ